สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง MANTATION'S นั่นเองนะครับนะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเอ่อคลิปของตัวของ หงแดงไปนะครับว่าผมจะมารีวิวของ Gundam Exia Repair สาม เนาะ นะครับผมนะตัวนี้ผิดลุงบังเขาทำออกมาเป็น X เป็น MG นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีทั้ง อาร์ จี ใช่ไหม อาร์ จี ผมเห็นอยู่แต่ว่า เอช จี ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเรื่องนี้ไม่แน่ใจเรื่องนี้จริงๆนะครับรู้แล้วว่า อาร์ จี มีผมเคยเห็นแล้ว แต่ MG อ่ะลุงบันอ่ะยังไม่เห็นนะเห็นแต่ค่ายค่ายจีนค่ายอื่นนะครับที่ที่ทำออกมานะครับผมนะตรงนี้ผมพีจากร้าน เอ่อชื่อร้าน ปูดัมปูดัมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่ามันอ่านออกเสียงว่ายังไงนะครับผมนะเพราะว่าเป็นเอ่อทางเพจเป็นรูป รูปปูครับผมนะ นะครับผมเขาเขาพีพวกกันทาพวกนี้ครับถ้าคุณสอบถ้าคุณสนใจลองไปสอบถามดูได้นะครับว่ายังมีของอยู่ไหมพวกผมมีของเหลืออยู่ไหมนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีของเหลือเหลืออยู่ไหมนะ ตัวนี้ผมพีในราคาที่ สองพัน ต้นๆครับ สองพันห้าสิบ นะราคาจะอยู่ที่ สองพัน ต้นๆนะครับผมนะตัวนี้ กับ Exia และร้านอื่นจะพา สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม ราคาจะอยู่ประมาณนี้แหละครับผมนะขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะครับผมนะ ผม pre-order ในราคา สองพันห้าสิบ บาทนะครับผมนะ ซึ่งถือว่าโอเคครับในระดับหนึ่งถามว่า Exia Repair สี่ที่ มีที่มีเป็นแบบ Metal Build ไปแล้วกับ Curios ใช่ไหมกับ Repair สอง Repair สองครับจะทำออกมาเป็นตัวประกอบมีหรือเปล่านะครับ ผมว่าน่าจะทำนะแต่อาจจะนานมากๆนะอาจจะนะครับเพราะว่า ขนาด Repair สองออกมาแล้วครับ Repair สามก็ออกมาแล้ว Repair สี่อะลุงบันจะไม่ทำมาเหรอมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดีครับทำออกมาแน่นอนผมผมเดานะ น่าจะทำออกมาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ น่าจะนานหลายเลยครับผมนะขนาด แค่ Exia ไอ้แค่ภาค Double O ครับ ออกมาปีละปีละตัวเท่านั้นเองครับอย่างแค่ปีเนี้ยเป็นตัวสุดท้ายแล้วของภาคซีรีส์ Double O ซีซั่นหนึ่งใช่ไหมก็คือยูโนเมสใช่ไหม ซึ่งออกมาปีนี้ปีนี้ป่ะ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าปีนี้นะแต่คิดว่านั่นน่าจะปีนี้น่าจะเดือนพฤศจิกาหรือธันวาเนี่ยผมไม่แน่ใจเรื่องเรื่องเดือนสักเท่าไหร่นะแต่ออกมาปีนี้นะครับผมนะ ซึ่งผมคิดว่าน่าน่าจะปีละตัวเลยก็ได้นะตอนแรกผมจะซื้อ Exia ธรรมดามาแล้วแหละแต่มัน ตัวมันนานมากแล้วผมก็ไม่เอาดีกว่าเอาก็เลยเอาสัญญาซื้อ X ซื้อ Exia Repair สามมา อยู่คู่ในคอลเลกชันแทนแล้วกันเนาะมันก็แค่ต่างจาก Exia นิดๆหน่อยๆเองไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะครับ ตัวนี้หน้ากล่องหน้าข้างจะไม่มีให้ดูครับ เพราะว่ามันเป็นตัวของพีบันไดนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูข้างในเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะ กล่องจะไม่ใหญ่นะครับนี่กล่องเล็กๆนิดเดียวนะครับ กล่องจะไม่ใหญ่ แผงแรกเลยนะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย แป๊บนึงนะครับขออนุญาตซูม ขออนุญาตอ่าเห็นไหมอ่า จะเป็นหน้าเป็นส่วนขาครับ ขาพวกขาข้อต่อข้างในต่างๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทำเป็นสีดำนะครับ เป็นสีขาวอันนี้น่าเป็นขา โล่ต่างๆเนาะชิ้นส่วนโล่ชิ้นส่วนเท้า อะไรประมาณนี้ครับหน้าอกแขนก็มีมั่งนะ คิดว่านะผมไม่ได้ต่อ Exia นานละ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนด้านในครับเป็นพวกพวก ดาบโล่ หัวไหล่ อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ปืนนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนโล่ดาบ หัวก็มีนะ ถ้าผมจำได้ตรงตรงกระโปรงตรงดาบ จี เอ็ม Drive นั่งข้างบนเนาะ แย่นะ ต่อมาอันนี้เป็น ชิ้นส่วนรวมแล้วกระโปรงอ่าเห็นนะ กระโปรง เห็นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะเห็นนะ กระโปรง หัวไหล่ดาบนะครับ ส่วนสีแดงก็มีเนาะนิดนึงนิดนึง นะครับผมนะ แขนสีเขียวอ่อนสีเหลือง สีเหลืองเดี๋ยวผมผมทำสีให้มันสีเข้มขึ้นดีกว่าเนาะ ผมเป็นโรคชอบทำสีนะครับรู้เป็นโรคอะไร นะครับผม ต่อมาเป็นดาบ เป็นดาบเล็กๆนะครับผมนะ อันนี้เป็นไซส์สี metal build นะเดี๋ยวผมมาทำสีไม่สีเป็นเป็น metal build นะดาบตรงนี้ นะครับผม อันนี้เป็นแผงซ้ำนะเฮ้ยไม่ใช่สิ เออแผงซ้ำนิดหน่อย ตรงกระโปรงเนี่ยจะเป็นเป็นตรงกระโปรงนะครับ ตรงกระโปรง ขออนุญาตขยับกล้องเข้ามาหน่อยแล้วกันนะ ต่อมาเป็นดาบ Sword Saber ข้างในน่าจะเป็นที่สุดใสๆที่เอาไว้ใส่ระหว่างแขนและขาอะไรประมาณนี้ครับ ที่จะเป็นเชือกต่อๆด้านในนะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมนะโอเค ต่อมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนี่ผมจะไม่ทำสีนะสีน้ำเงินจะอยู่แบบคงเดิมเอาไว้อย่างนี้นะครับผมนะ จะทำจริงๆก็มีแค่สีเหลืองที่ทำเนาะ แล้วสีแดงยังดูโอเคอยู่แต่อาจจะทำพ่นทับไปหน่อยเป็นสีแดงนะครับผมนะส่วนสีน้ำเงินจะไม่ทำนะครับผมนะ นะครับผมนะสวยงามสวยงามได้ แล้วก็มีตัวฐานรองใส่ จี เอ็ม Drive เป็นเป็นฐานใสนะครับผมนะ แล้วก็นี่เป็นใสๆเนาะ ต่อมาเป็นแผงสุดท้ายน้ำเงินครับผมนะหัวไหล่ ปืนโล่อะไรต่างๆขานะครับอันนี้ decal ที่มันให้มาเป็น decal น้ำนะซึ่งโอเคสำหรับผมมากๆเลย แล้วก็มี decal ฝอยที่แปะด้านในด้วยนะครับผมขออนุญาต โอ้ได้บอกว่า ได้นิดหน่อยครับได้นิดหน่อย นะครับผมนะ เป็นปืนค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะ ค่อนข้างจะใหญ่เลย นะครับผมนะโดยรวมประมาณนี้เนาะ สุดท้ายก็คู่มือแหละ อุ้ยเจ็บ นี่ครับผมกับ Exia Repair สามนะครับ ด้านหลังก็เป็นการแปะ decal นะครับคร่าวๆเนาะ การแปะ decal ทั้งหมดนะครับ ให้ดูคร่าวๆ อันนี้การจับปืนเล่นท่าอะไรประมาณนี้เนาะคู่มือ สามัญโดยประมาณนี้ถือว่าโอเคนะ นะครับผมยังไงเราติดตามชมได้ว่าต่อออกมาแล้วมันจะ perfect มันจะเหมือนตัวเก่าหรือเปล่าตัวเก่านี่ผมไม่ทราบว่ามันเป็นยังไงครับกับกับ ตัวของ Exia นะครับ อันนี้ไม่ทราบจริงๆนะ ยังไงยังไงเราติดตามชมกันได้แล้วกันนะครับ โอเคผมแล้วเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวนะครับ สักครู่เดียว โอเคครับผมกลับมาแล้วนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัว Exia Repair สาม เนาะ เออผมบอกกันเลยว่ามันไม่ค่อยต่างจาก Exia ธรรมดาเลยนะครับ เอ้ย มันมันไม่ต่างเลยแหละครับ เปลี่ยนแค่หัวไหล่ ตรงหัวเข่า แล้วก็มีอาวุธตรงแขนซ้ายเพิ่มนั่นเองครับ แค่นั้นเองครับที่ต่างจาก Exia นะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัวประกอบง่ายๆครับ ไม่ยากนะครับ ของบันไดประกอบง่ายอยู่แล้วนะครับ เอ่อมีบางชิ้นส่วนที่อาจจะหลวมที่ผมเจอนะ มีหลวมอยู่บ้างนะครับผมนะ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ แล้วก็ ผมไม่ทำสีมาเรียบร้อยก็คือ ที่เป็นอันนี้นะครับที่เป็นสีดำหมดเลย ทั้งข้อต่อทั้งอะไรเป็นสีดำหมดเลยนะครับ เป็นสีดำหมดเลยนะครับ เป็นดำเงานะ ไม่ใช่ดำด้านนะครับพอดีว่า ตัวคนเก่าไอ้ตัวเก่าครับ ผมทำเป็นดำหมดเลย เป็นดำหมดเลยนะครับ เป็นดำเป็นดำ ผมก็เลยอยากให้มันเหมือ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 นกันนะเนาะแต่เดี๋ยวถ้า ทีเอเรียมาครับ ทีเอเรียมามันคือแบบตัวมันขาวดำอยู่แล้วอะซึ่งผมต้องคิดก่อนว่าไอ้สีที่ถ้าเป็นสีพลาสติกผมทำเป็นสีอะไรดี อันนี้ต้องคิดหลายรอบอยู่แต่เดี๋ยวค่อยคิดที่หลังก็แล้วนะช่างมันไม่ไรแต่ตอนนี้มารีวิว Exia ก่อน Repair สามนะครับ ตัวนี้ ไม่ต่างจาก Exia ธรรมดาเลยที่ผมบอกไปนะครับ เปลี่ยนหัวไหล่ มีอาวุธเพิ่มด้านนี้แล้วเข่าแค่นั้นเองครับ แล้วก็เตา จี เอ็ม Drive จะเป็นแบบเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่เตาแบบพลังงานแสงอาทิตย์เนาะ เตาพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้จะมีด้วยเอ่อ ตัวนี้จะมี โล่มาให้อันหนึ่งนะครับเอาง่ายๆถ้าเอานี้โล่ออกแล้วติดไปเนี้ยแล้วก็เปลี่ยนเกาะหัวไหล่กลายเป็น Exia เลยก็ว่าได้นะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเปิดได้เนาะอย่างที่รู้กันโล่ของ X โล่ของ Exia นะครับ ตัวนี้นะครับก็ติดตรงแขนเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีดาบอันนี้ให้สองคู่อย่างละอันนะครับผมนะ สั้น สั้นกับยาวนะครับผมนะ เอ้ยข้างหลัง แล้วก็ตรงที่เปลี่ยนไปก็มีตรงด้านหลังด้วยผมลืมบอก นะครับจำจำได้ว่า Exia ธรรมดาครับ มันจะมีตรงที่มันเนี้ยมันจะเสียบดาบ beam เลสอะไร beam laser ตรงนี้ได้ครับผมนะ แล้วก็ตรงหัวไหล่นะครับ ที่ที่มันที่สามารถเสียบได้นะครับ ตรงนี้จะต่างออกไปเลยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูที่ปืนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดปืนออกก่อน นี่ โอเค ตัวปืนนะครับ ถ้าอยากเป็นแบบยาวนะก็แค่ดึงนี้ออก แล้วก็ให้มันอยู่เข้าล็อกของมันนี่ครับ ปืนมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ ปืนมันจะเป็นแบบนี้แบบยาวเลยเห็นไหม ขอไล่ดู นี่ อย่างใกล้ไป นี่นะครับผมนะ เป็นแบบยาวเลย ตรงนี้เป็นด้ามจับนะครับ ขออนุญาตเอามาก่อน นี่นะครับ เป็นด้ามจับนะ เวลายิงเนาะ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีด้ามจับ ด้านข้างทั้งสองข้างเลยนะครับผมนะ จะมีให้กันสองข้างเลย แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะสามารถขยับซ้ายขวาได้นะครับผมนะ เท่านั้นเองนะครับ แค่นี้เองลูกลูกเล็กของปืนนะครับผมนะ จะมีเท่านี้นะครับผมนะ แล้วก็ตัวของดาบและโล่แล้วก็ปืนนะครับ ตัวนี้จะสามารถยิงออกมาได้เนาะ เป็นปืนอย่างที่รู้กันเป็น Exia เนาะหรือว่าผมเคยต่อของค่าย โมโมโกะหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจค่ายอะไรลืมแล้ว ที่มันที่มันมีให้เปลี่ยนให้ให้เราเปลี่ยนเกราะได้ตั้งแต่ Exia และผ้าคลุมแล้วก็ Exia Repair สามเนี่ยครับ ผมจำไม่ได้ว่าว่าเป็นของค่ายอะไรโมโมโกะหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจจริงๆนะ ผมลืมชื่อค่ายนานแล้ว แต่นั้นตอนตอนนั้นผมยังไม่ยังไม่ได้เปิดช่อง YouTube นะครับผมนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบตรงนี้ได้นะครับผมนะ โดยการหักขึ้นมา เท่านั้นเองครับง่ายๆนะครับผมนะ ง่ายๆเลย นะครับผมนะเปลี่ยนเป็นดาบเนาะ ที่รู้กันนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวไปดูการขยับของหัวแล้วกันนะครับ หัว แป๊บนึงนะโอ้ยเจ็บ หัว ขึ้นลงได้นะครับ บิดซ้ายบิดขวาได้นะ แล้วก็ตรงนี้จะสามารถขึ้นลงได้อย่างที่รู้กันนะ Exia ตรงนี้นะครับจะสามารถดึงขึ้นลงดึงดึงขึ้นลงได้นะครับ ผมนะ แล้วก็การขยับของแขนนั้นจะได้ สุดแกนของมันเลย นะครับผมสุดแกนของมันเลย นะครับสุดแกนของมันแล้วนะครับผมนะ ถ้าเราไม่ติดอาวุธก็ได้ก็น่าจะได้ในอีกระดับหนึ่งนะครับผมนิดนึงแค่ต่างเพิ่มนั้นนิดนึงเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะสามารถออกได้นะครับซึ่งตรงนี้หลวมมากเลยนะ หลวมมากๆเลยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ตรง กระโปรง ขึ้นลงได้นะครับผมนะขึ้นลงได้นะครับ อุ้ยดีคอผมจะหลุด แป๊บนึงนะครับ ดีคอของลุงบันทำไมหลุดง่ายจัง โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมระวังหน่อย นี่นะครับดีคอจะหลุดไม่เป็นไร นะครับผมนะ แล้วก็ตรงขานะครับขออนุญาตถอดนี่ก่อนนะ หลุดออกมาแล้ว แล้วก็ตรงขานะครับก็จะสามารถ สุดของมันเลยสุดแกนของมันละ สุดแกนของมันละนี่นี่คือแกนของมันนะครับสุดแกนของมันละ สุดเลยปลายเท้าก็ขึ้นลงได้ครับ ผมคิดว่าอันนี้ครับมันจะเป็นข้อต่อเหมือนข้อต่ออันเก่าเหมือนเจ้าตัว Exia ของของบันไดนะแต่ไม่รู้ว่าดาบันจะไม่ได้ว่ามันเป็นมันเป็นข้อต่อแบบนี้หรือเปล่าครับซึ่งข้อต่อเนี่ยครับมันเป็นจอยแบบกลมๆนะครับซึ่งมันไม่ค่อยโอเคนะ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบอย่างนี้เท่าไหร่ผมชอบแบบเสียบมากกว่านะมันดูมันดูแบบอะไรอะคงที่มากกว่าจอยแบบนี้ครับซึ่งอย่างเงี้ยมันมันดูแบบก้องแก๊งมากเลย คือแบบลุงจะทำทั้งทีก็อย่างน้อยเปลี่ยนแกนด้านในก็ยัง ก็ยังดีครับผมแต่นี่เขาไม่เปลี่ยนอะไรเลยครับ เขาเพิ่มแค่เพิ่มนิดๆหน่อยๆเองครับเนี่ยคือผมเสียความรู้สึกมากเลยนะคือรู้สึกเซ็งนิดนึงนะ นะครับผมนะ ตรงนี้ก็อ่อนด้วยครับตรงนี้ก็อ่อนแบงด้วย จอยก็ขึ้นลงได้เนาะหักข้อเท้าได้เนี่ยได้แค่นิดหน่อยครับ หักข้อเท้าได้แค่นิดหน่อยนะมันมันมันเหมือน Exia เวอร์ชันเก่าเลยครับ เอาง่ายๆถ้าใครมี Exia อยู่แล้วครับ ถ้าใครมี Exia อยู่แล้วจะถามว่าต้องซื้ออันนี้ไหมผมว่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะ แถมราคานี่สองพันกว่า Exia รุ่นรุ่นเก่าพันพันกว่าเองนะ ซื้อธรรมดาครับผมบอกผมว่างั้นนะผมซื้อธรรมดาเหอะนะครับผมนะผมแนะนำนะ แต่ใครอยากเก็บก็ก็ไม่ว่ากันนะครับผมนะ ก็ไม่ว่ากันนะครับโอเค จะอยากอยากมีเข้านี้เองนะครับผมนะไม่มีมันไม่ค่อยมีอะไรมาก Exia นะครับ แล้วก็กระโปรงขยับขึ้นลงได้นะครับผมนะ เตาพลังงานถอดออกมาได้นะนี่แล้วก็ดึงนี้แล้วก็ดึงตรงนี้ แล้วก็แกะตรงด้านข้างออก แล้วแกะตรงด้านข้างออกนะครับ ค่อนข้างจะแกะยากนิดนึงนะผมขอผมไม่แกะกัน ผมก็ไม่ได้ใส่ฐานด้วยแล้วกันเนาะ นะครับโดยรวมมีประมาณนี้นะโดยโดยรวมมีประมาณนี้นะครับ Exia Repair สามนะจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากนะ ก็เหมือน Exia ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับข้อต่อต่างๆอะไรต่างๆข้อต่อแน่นแน่นอนครับข้อต่อการขยับแน่นแน่นอนครับ ที่หลวมก็มีตรงนี้ครับ ผมบอกไปตรงนี้สองข้างหลุดหลุดออกมาง่ายมาก ถ้าทำไม่ดีก็หาตัวอะไรยึดสักอย่างผมไม่รู้ว่ามันใช้อะไรยึดดีนะ แล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งคือจอยตรงเท้าเนี่ยครับผมไม่ชอบเลยมันเป็นจอยกลมทั้งสองทั้งล่างทั้งบนเลยนะ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับ มันพอเราขยับไปขยับมาครับมันจะหลวมได้นะ นะครับผมนะระวังด้วยกันอย่าอย่าขยับมากแล้วกันนะครับผมผมผมบอกผมบอกแค่นี้ นะครับผมนะผมบอกแค่นี้อย่าขยับอย่าขยับมากจนเกินไปนะครับผมนะ อืมก็ดีก็ลูกเล่นลูกเล่นก็มีเพิ่มมานิดนึงนะครับผมนะ ข้อเสียก็อย่างที่บอกไป มีแค่ ชิ้นส่วนหลวมแล้วก็จอยที่มันไม่ไม่ค่อยโอเคสำหรับผม สักเท่าไหร่นะ decal ที่มันให้มา decal น้ำผมถือว่าโอเคครับเพราะ decal น้ำเป็นอะไรที่ดีสุดแล้ว นะครับผมนะดีสุดตั้งแต่สติกเกอร์และสติกเกอร์สติกเกอร์แต่แปะผมถามว่าดีไหมมันก็ต่อประกอบง่ายครับแต่เวลามันประกอบ แปะแล้วมันดูแบบ มันดูไม่ค่อยสวยมันดูแบบไม่ค่อยเนียนเป็นเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผมนะ ถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็น decal น้ำแบบผมว่ามันโอเคมากกว่านะครับผมนะ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเสร็จนี่แล้วผมคงไปถ่ายไอ้ท่าน ท่าสองท่าให้ดูนะครับผมนะ ก็ หมดแล้วเนาะไม่มีแล้วก็ ถ้าคุณชอบใจนะอย่าลืมกดไลค์กด กดไลค์กด subscribe กด กดแชร์นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับติชมกันได้ไม่ว่าอะไรนะครับผมนะ อาจจะมีคำว่านะครับนะครับอะไรทักอย่างเนี่ยเยอะนะครับพอดีว่ามันติดปากไปแล้วนะครับผมนะ มันเอาเลิกไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะนะนายแก โอเคครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันเด้อ ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรก็รอติดตามชมกันได้นะครับก็มีคลิปจะมี Gunpla มาใหม่เรื่อยๆหรือจะมีตระกูล ลายใหม่เพิ่มขึ้นมายังไงเราต้องรอติดตามชมกันได้นะครับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบายชื่อไทยก็เหมือนเดิมครับ action ท่าสองท่านะ